พร้อมนะคะ
โอเค เริ่มเรียนเลยแล้วกันเนอะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อน เห็นหน้าจอครูปกตินะครับ เสียงชัดเจนนะ
ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะลูก เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง หลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ นะครับ จุดประสงค์ก่อน เรามาดูจุดประสงค์ในเรื่องที่เราจะเรียนก็คือ เขาบอกว่าสามารถวาดภาพทัศนียภาพแสดงให้เห็นระยะใกล้ไกล ได้เป็น3มิติ นะครับ คือวาดภาพให้เห็นเป็น3มิติได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีงานให้ทำ ความลึกลวงตาแบบ3มิติก่อนนะครับ อันแรก การศึกษาจากภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศก็คือภาพทั่วไปที่นักเรียนมองไปดูวิวข้างนอกอย่างเงี้ยนะ ภาพบรรยากาศหรือภาพทิวทัศน์คือทัศนียภาพนะลูกที่เกิดขึ้นจากการมองสิ่งที่อยู่ไกลออกไป ในการวาดภาพแสดงทัศนียภาพผู้วาดจะต้อง วาดให้สิ่งที่อยู่ไกลออกไปมีสีจางลงดูไม่ชัดเจน นะครับ สิ่งที่อยู่ไกลจะดูจางไม่ชัดเจน เนื่องจากถูกบรรยากาศบดบังนะครับ ชั้นบรรยากาศบดบังฝุ่นละอองอย่างเงี้ย และต้องวาดให้สิ่งที่อยู่ใกล้มีสีเข้มขึ้น นะครับ ก็คือที่อยู่ใกล้ตาเราที่ใกล้เอื้อมมือเราเนี่ยมันจะยิ่งเด่นชัดขึ้นนะครับ เหมือนนักเรียนลองเอาดินสออยู่ไกลๆแล้วก็ลองใกล้มาเรื่อยๆมันจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น นะครับ ต่อมา อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะลูก ภาพตัวอย่างในการวาดภาพระยะ นะครับ ที่มีระยะใกล้ไกล นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าระยะใกล้จะมีสีที่เด่นชัดขึ้น นะครับ ระยะไกลเป็นภูเขาก็จะ ระบายสีที่มันจางๆออกไปนะครับ หรือต้นไม้ในระยะกลางก็จะไม่เห็นรายละเอียดของเส้นใบ หรือรายละเอียดของดอกไม้เท่ากับ ระยะหน้าสุด นะครับ อันนี้ก็คือภาพ3มิติวาดแบบให้มี3มิติ นะครับ ดูมีระยะ ต่อไปหรืออาจจะเป็นการใช้การทับซ้อนนะครับ ใช้การทับซ้อนก็คือ จะมีการนำวัตถุชิ้นหนึ่งวางด้านหน้า ที่ต้องการจะศึกษาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือวาง ให้มันมีการทับกันซ้อนกัน วางให้มันเป็นเหลี่ยมกันแต่ไม่ใช่ทับกันจนสนิทนะ อาจจะทับเหลื่อมๆกันหน่อย นะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง นี้ก็คือภาพรูปทรงเรขาคณิตที่ทับซ้อนกันทำให้ รู้ว่าอะไรอยู่ด้าน หน้าด้านหลังนะครับ ช่วยให้มีระยะ ความลึกลวงตามากยิ่งขึ้น นะครับ เกิดจากการทับซ้อนนะ อะไรที่มันบังหรือถูกบดบังมันจะอยู่ด้านหลังโลกอะไรที่เห็นเต็มๆเห็น ชัดๆเลยเห็นเต็มๆของมันทั้งชิ้นเลยเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ ต่อมาเป็นการเน้นรายละเอียดและเส้นขอบ นะครับ เน้นรายละเอียดก็คือ เราสามารถสร้างความรู้สึกถึงความลึกของวัตถุ หรือระยะห่างของตำแหน่งวัตถุในภาพ โดยการเน้นรายละเอียดของวัตถุที่อยู่ไกลกว่าให้มีน้อยลง นะครับ และก็ทำให้มีเส้นขอบเบา หรือมีความชัดเจนน้อยลง คือที่อยู่ใกล้ก็จะเน้นรายละเอียดมีเส้นขอบที่ชัดเจน เพราะมันจะทำให้ภาพดูเด่นขึ้น ที่อยู่ไกลก็เส้นขอบก็จะ ไม่เด่นชัด ไม่ต้องกดน้ำหนักเท่ากับที่อยู่ด้านหน้า นะครับ อย่างเช่นภาพตัวอย่างในการวาด ดวงตา นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าระยะที่ มีเส้นขอบ นะครับ เส้นขอบชัดๆเลยเนี่ย มันจะเหมือน อยู่ด้านหน้าแล้วก็รู้สึกเหมือนมันนูนออกมา เหมือนมันอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะ ส่วนอะไรที่เราอยากให้มันอยู่ไกลๆหน่อย เราก็จะเอาเส้นขอบที่มัน น้อยลง แล้วก็เข้มน้อยลง อย่างนี้นะครับ ก็จะแสดงระยะความลึกได้ นะครับ ต่อมา สังเกตขนาดและช่องว่าง ดูจากขนาดและช่องว่างนะครับ ว่าวัสดุ2ชิ้นมีขนาดและรูปทรงแบบเดียวกัน จะมีขนาดเท่ากัน นะ ในลักษณะที่รูปทรงเดียวกัน แล้วก็มีขนาดเท่ากันเนี่ย แสดงว่ามันอยู่ในระยะที่เท่ากัน แต่ถ้าเมื่อเลื่อนชิ้นใดชิ้นหนึ่งไกลออกไป วัตถุชิ้นนั้นก็จะมีขนาดที่ มันเล็กลง นะครับ ก็คือบอกระยะของเรานั่นเอง เหมือนลูกบอลลูกนึงอย่างเงี้ย ซื้อมาเท่ากันเลย2ลูก อะไรที่อยู่ใกล้เรามันจะลูกใหญ่ ถ้าเราเตะมันออกไปไกลๆ มันก็จะดูเล็กลงนะครับ ทั้งที่มีขนาดเท่ากัน นี่ก็คือการวาดให้มัน เป็นลวงตา คล้ายๆลักษณะลวงตาอย่างภาพตัวอย่าง นะครับ เป็นวงกลมเหมือนกัน แต่ถ้าเราเอาวงกลมที่มันมีขนาดเล็ก ลงไปลงไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้วัตถุชิ้นนั้นดู ไกลออกไป ถ้ามันยิ่งเล็ก แล้วก็ไม่ใช่แค่ขนาดอย่างเดียวนะ อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือเรื่องของสีด้วย นะครับ เขาใช้สีม่วงทั้งหมด แต่ถ้าอะไรที่อยู่ระยะหน้าสุด นะครับ ระยะหน้าสุด อย่างเช่นตัวนี้ ระยะหน้าสุดมันก็จะเข้ม นะครับ ระยะกลาง กึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ย มันก็จะอ่อนลง อ่อนแล้วก็อ่อนลงก็เล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็จนมาถึง ตัวนี้ เห็นไหม มันก็จะเริ่มเล็กลงแล้วก็อ่อนลงเรื่อยๆ จนมาถึงตัวจุดสุดท้ายเลยตัวนี้ ที่มีขนาดเท่ากัน3บอลนี้ 4บอลนี้ นะครับ ก็จะเล็กลงแล้วก็สีก็จะ drop ลงไปหรืออ่อนลงไปนะครับ ต่อมาเป็นการเล่นกับโครงสร้าง นะครับ การใช้แสงเงาช่วย ในการมองเห็นรูปทรงของวัตถุนั้นๆได้ชัดเจนขึ้น โดยสังเกตจากเงาที่ทอดผ่านโครงสร้างหรือหุ่นจำลอง ซึ่งเงาจะทอดผ่านไปบนพื้นผิวของวัตถุตามความลึกนูนที่ปรากฏให้เห็นด้วยสายตา นะครับ ดูที่ตัวอย่าง แสงเงาที่ทอดผ่านหุ่นจำลอง หุ่นจำลองในที่นี้ก็คือตัวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมของเขาเนี่ยที่วางเนี่ยคือหุ่นจำลองเขาเรียกหุ่นจำลองทำให้เกิดมิติต่างๆในการมอง นะลูกท่านนักเรียนวาดกล่องไปด้วย อย่างสมมุติวาดกล่องเฉยๆ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะมีเส้น ทำไมวาดไม่ติด ถ้าเราจะมีเส้นในการ ใช้ด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะดูมันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะลูก ถ้าเรามีแสงเงาอย่างเงี้ยเห็นเขาว่าแสงเงาทอดผ่านไหม มันก็จะดูเหมือนกล่องมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ดูกล่องเหมือนมันมีความเงา มีความมน มีความที่มันสามารถเรืองแสงกระทบแสงได้อย่างเงี้ย เขาจะใช้เส้นอันเนี้ย ในการปรากฏของความลึกความหนาหรืออะไรอย่างสีอย่างเงี้ย เรียนจะสังเกตเห็นสีตรงนี้ กับสีตรงนี้ด้านนี้ทั้งหมดทุกอันเลยจะเป็นสีเข้ม นะครับ เนื่องจากแสงถูกบดบังนะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีที่เป็น นะครับ ระยะ ที่แสงสามารถเข้าได้ นะครับ แล้วเขาก็ใช้เส้นตัวนี้เพื่อเล่นความสมจริงความสะท้อนของแสงอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้มันดูเกิดมิติ มากยิ่งขึ้นกว่าที่จะวาดกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา นะครับ ต่อมา ใช้การมองตำแหน่งในแนวดิ่ง การมองตำแหน่งในแนวดิ่งนะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้วัตถุ ที่มีขนาดเท่ากันดูเหมือนกับว่าอยู่ห่างออกไป นะครับ วัตถุขนาดเท่ากันนะ แต่อยากให้รู้สึกเหมือนว่ามันห่างออกไปออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราสามารถจัดวางวัตถุเลื่อนขึ้นไปให้อยู่สูงจากระดับพื้นระนาบ นะครับ ยิ่งภาพวัตถุสูงขึ้นจากแนวระนาบมากเท่าไหร่ วัตถุจะดูห่างออกมาก ขึ้นนะครับ ทั้งนี้ภาพที่สร้างขึ้นเห็นระยะใกล้ๆด้วยวิธีนี้ จะเห็นการทับซ้อนของตำแหน่งที่อยู่ในแนวดิ่งด้วย มาดูภาพตัวอย่าง อย่างนี้ ภาพตัวอย่างในแนวดิ่ง นะครับจากการมองตัวนี้คือเส้นระดับสายตาแล้วเราก็มองก้มลงไป นะครับ ในการมองอย่างเงี้ย เราเห็นเส้นแนวดิ่งเท่ากัน ก็คือถ้ามองด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นลักษณะที่มันเท่ากัน แต่ถ้าในเมื่อเราเป็นคนมอง ถ้าคนอื่นมองนะ จะเห็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าตัวเรามองเองเราจะเห็นในลักษณะแบบนี้ นะครับที่เขาบอกว่าในพื้นระนาบสมมติตรงนี้เป็นพื้นระนาบอย่างเงี้ย เราก็เหมือนมันจะหลั่นกันออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลดหลั่นกันออกไปเรื่อยๆในการมอง อย่างนี้ ที่เขาบอกว่าวัตถุ สูงขึ้นจากแนวดิ่งแล้วก็มีความเล็กลงอย่างนี้มันก็จะสร้างให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับต่อมา หลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ นะครับในการทัศนียภาพเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นการเลียนแบบความเป็นจริง คือเรามองเห็น วัตถุข้างนอก อย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายทอดออกมาให้เป็นภาพวาดที่มันดูมีความสมจริง นะครับเหมือนเราไปเที่ยวทะเลภูเขาน้ำตกอย่างเงี้ยเราอยากเก็บภาพไว้แล้วก็ วาด ต่างๆบรรยากาศต่างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกภาพ ที่แสดงทัศนียภาพ นะครับเราต้องเน้นถึงวัตถุที่มีขนาดเล็กถ้าอยู่ไกลออกไปวัตถุที่ใกล้ตาเราใกล้มือเรามากมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นะครับตัวอย่างนะครับในการ ขนาดของความชัดสีของวัตถุและตำแหน่งการวางทำให้เกิดการลึกลวงตา นะครับภาพตามนี้ นะอย่างนักเรียนวาดเสาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเส้นระดับสายตาก็คือเส้นนี้ ถ้าเราอยากให้เป็นเส้นระดับสายตานะแล้วเราก็จุดรวมสายตามันจะอยู่ตรงนี้สมมติครูให้จุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็จะเอาไม้บรรทัดวาดเส้น มาให้มันห่างออกอย่างนี้ แล้วเราก็ วาดจำนวนของเสาลงไปได้เลย อย่างเงี้ย นะครับมันก็จะดู มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับในการวาด นะประมาณอย่างนี้ นะครับเมื่อเสร็จนักเรียนก็ลบเส้นตัวนี้ออก นะมันก็จะดู มีมิติมากยิ่งขึ้น อย่างเงี้ย แค่นี้เอง ใช่ไหมมันก็จะดูมีมิติมีความ มันลึกขึ้นไปอย่างเงี้ย นะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็วาดเป็น หญ้าเป็นอะไรหน่อยไม่ให้มันลอย นะแค่นั้นเอง นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวครูลบนี่ก่อน ไปทับซ้อนกันซะแล้ว ต่อมาดูเขาบอกว่าภาพ ตัวอย่างนะลูกภาพแบนราบเป็น2มิติ แล้วก็ภาพที่มีความลึกเป็น3มิติก็อย่างเช่นภาพแรกอย่างเงี้ย ภาพแรกของตัวเลข1กับเลข2อันนี้ จะเป็นภาพที่เป็นขนาด2มิติเนื่องจากเห็นเพียง2ด้าน นะครับก็คือด้านกว้างด้านยาว นะถ้าเป็น3มิติเราจะเห็นด้านกว้างด้านยาวของตัวนี้ แล้วเราก็จะเห็นความลึกด้วยความลึกก็คือด้านนี้ นะครับถ้าเป็น3มิติ อย่างอันนี้2มิติเราก็คือ2มิติจะเป็นตัวนี้ นะครับก็คือสามเหลี่ยมแต่ถ้าเป็น3มิติเราก็จะใส่ความหนา ของตัวสามเหลี่ยมเข้าไป นะครับ ก็คือประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือภาพนี้ก็คือหลักการวาด3มิตินะครับธรรมดาไม่มีอะไร นะครับ เดี๋ยวนะ ยังฟังกันอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล ฟังอยู่นะ
ครับครู
โอเค
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้งานของเราครูเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันยังมีสไลด์เหลืออยู่เดี๋ยวมาต่อคราวหน้าครูค้างไว้แค่ หลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพที่เป็นระยะใกล้ไกลก่อน นะครับ แล้ว ครูจะให้เราทำงานก็คือ เพราะศิลปะส่วนใหญ่เรายังไม่มีงานเลยเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง สิ่งที่ครูจะให้ทำงานนะลูกเห็นกระดานครูปกติเนาะ
เห็นครับ
สิ่งที่ครูจะให้ทำงานคือให้เรา วาดภาพที่แสดงระยะมา หนึ่งภาพ ตามตัวอย่างที่บอกเมื่อกี้เราอาจจะวาดเป็นอย่างนี้ก็ได้อย่างสมมุติตรงนี้เป็นกระดาษ A4 ใช่ไหม เราก็แบ่ง ระดับสายตาก่อนเส้นระดับสายตาคือตรงนี้ นะคือเส้นที่ครูวาดตรงกลางนี้แล้วก็ แบ่งจุดกึ่งกลางมาคือจุดรวมสายตา นะแล้วก็ วาดรูปออกมา ให้มีการบอกระยะ นะ เราก็วาดออกมาให้มีการบอกระยะเหมือนอย่างที่ครูวาดไปเมื่อกี้ วาดให้มัน
ภาพสามมิติ
ประมาณอย่างนั้น นะ โดยผ่านเส้นของตัวนี้ อย่าลืมที่อยู่ไกลออกไปมันก็จะ นั่นขึ้นด้วย นะอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ที่เป็นตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้ นะหรือเราไปดูในเน็ตก็ได้บอกว่าการวาดภาพจุดรวมสายตา1จุด อย่างเงี้ยก็จะมีขึ้นให้เยอะเลย นะ ด้านนี้เราก็วาดเป็นภูเขาวาดเป็นอะไรก็ได้อันนี้ก็เป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ว่าไปให้มันมีลักษณะเป็นจุดรวมสายตาหรือนี้จะเป็นสะพานก็ได้ นะเราจะวาดเป็นสะพานก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นทะเลอะไรก็ว่าไป นะแล้วแต่ให้มันมีจุดรวมสายตา1จุด นะครับหรือเราอาจจะวาดเป็น อย่างที่บอกเมื่อกี้ เป็นลักษณะของ อย่างนี้ก็ได้ที่บอกไปเมื่อกี้อันนี้โดยคร่าวๆนะ เดี๋ยวจะไม่ทันอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคป่ะหรือเราจะวาด2ทางก็ได้เหมือนกัน นะโดยคร่าวๆนะเอาเร็วๆไปก่อน อย่างเงี้ย เราก็วาด2ทางก็ได้เหมือนกัน นะโอเคให้มันบอกระยะนะ ได้ไหมลอง search หาใน Google บอกว่าการวาดภาพจากจุดรวมสายตา1จุด อย่างนี้ก็ได้
ครับมีสมุดเล่มใหญ่หรือขนาด
โอเคป่ะครับ
A4 ครับ
ถ้ามีสมุดเล่มใหญ่ เปิดกล้องนิดนึงลูกเดี๋ยวไม่เห็นหน้ากันถ้ามีสมุดเล่มใหญ่ก็คือใช้เล่มใหญ่ก็ได้ เพราะว่าเรามีใช่ไหมล่ะเขาแจกให้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
วาดในสมุดเล่มใหญ่ก็ได้ลูก แต่ว่าไม่ต้องเอาภาพที่มันแบบว่าอลังการใหญ่เวอร์วังขนาดนั้นเกิน ครูแค่ต้องการให้เห็นคือไม่เอาเล็กเกินใหญ่เกินอ่ะ คือเราอาจจะตีกรอบสักประมาณเท่า A4 ก็ได้ เพราะว่าเล่มใหญ่มันใหญ่กว่า A4 ใช่ไหมในเนื้อหาในการวาดเราอาจจะวาดแค่เท่า A4 ก็ได้ แล้วก็เน้นที่จุดรวมสายตาเพียง1จุดนะเวลา search หานะ มันจะมีจุดรวมสายตา2จุด3จุดคือเยอะๆมันก็ยิ่งยากขึ้นครูเอาแค่จุดรวมสายตาจุดเดียว นะครับหรือเราจะดูลักษณะในภาพก็คือเหมือนมีลักษณะที่มันเป็น พุ่งไปในทางเดียวกัน อย่างเงี้ยเหมือนทางรถไฟเหมือนที่ครูเคยเปิดมันจะเป็น ทางรถไฟ เป็น ขนานของถนนอย่างเงี้ยเหมือนแนวถนนที่เรามองลึกลงไป อย่างเงี้ยลอง search หาดู นะครับ แล้วก็ถ้าวาดแล้วจุดรวมสายตา1จุดวาดเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาให้ครูดูด้วย นะครับจะได้ให้คะแนนเพิ่มเติมเนาะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยว ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนที่มัน จุดรวมสายตาหลายจุด นะมันจะยากขึ้น นะครับ โอเค สัปดาห์นี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ มีเพียงเท่านี้แหละครับ อย่าลืมนะทำงานส่งครูด้วยนะ จะได้คะแนนเพิ่มนะลูก เพราะว่าครูว่าคะแนนสอบเขาคงไม่น่าจะมีสอบแล้วแหละ คงจะให้ครูสอบกันเองแหละ ครูก็จะเอาคะแนนเก็บพวกนี้แหละเป็นคะแนนสอบ เนาะ ก็คืองานที่ครูให้ทำไปนั่นแหละ จะเป็นคะแนนสอบ นะครับ ฉัดฤดีได้ยินไหมเอ่ย ไหนไม่ตอบด้วยผงกหัวใหญ่เลย เดี๋ยวหัวโขกโทรศัพท์หรอก นะโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า นะครับ แค่นี้แหละลูก สวัสดีครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวครูส่งคลิปการสอนย้อนหลังลงไปให้นะลูก เดี๋ยวครูขออัปโหลดวิดีโอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ